สวัสดีค่ะ วันนี้เพลินเพลิน Channel จะมา ให้ดู จุลินทรีย์ที่ทำไว้นะคะ จะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอาไว้ใส่ผัก ไว้บำรุง ผักและต้นไม้อยู่บ้านนะคะ เนี่ยก็ตากไว้ที่โล่งๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยทำมา สองอาทิตย์แล้ว ทำตาม YouTube แหละค่ะ แต่ช่องอะไรก็จำไม่ได้ละ เห็นเขาทำก็เลย อยากลองทำดูนะคะ แต่นี่สองอาทิตย์แล้ว ยังไม่มีวี่แววเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่านะคะ มาดูกันค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตามสูตรใน YouTube ช่องอะไรจำไม่ได้ค่ะ ก็ใส่ ตามเขาบอกนะคะแต่ว่านี่ประมาณ สองอาทิตย์แล้ว ยังไม่เป็นเลยค่ะ ก็ทดลองทำ มือใหม่หัดทำหัดเรียนรู้นะคะ เห็นก็อยากลองทำ ก็เลยมาทำ แต่จะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ มาเขย่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกัน ตอนนี้แดดก็หมดแล้วนะคะ ที่เหลือ แดดหมดแล้วนะคะ ทุกคน จะเป็นหรือเปล่ามาลุ้นกันนะคะ นี่สองอาทิตย์กว่าแล้ว ทำไมยังไม่ขึ้นแดงไม่เปลี่ยนสีเลยยังเป็น ยังเป็นสีขาวๆอยู่เลยค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน จะเป็นหรือเปล่า ทำไว้ใส่ต้นไม้ใส่ผักอยู่บ้านตัวเองนะคะ นี่สูตรแบบไม่มีหัวเชื้อนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้จะเป็นหรือเปล่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ได้สูตรจาก YouTube วันนี้แค่นี้นะคะ เพลินเพลิน Channel พามาดู จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพลินเพลิน Channel ทำเองโดยไม่มีหัวเชื้อนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพลินเพลิน Channel เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ